หางพื้นเรียบคันนี้เป็นของอู่ อาร์ ซี เค ค่ะ เป็นสามเพลานะคะ คุณลูกค้า ปี ห้าห้า ค่ะ ราคาเบาๆกันเลย สีเหลืองเป็นอู่ อาร์ ซี เค ค่ะ คุณลูกค้า อันนี้อยู่ที่ปี ห้าหก ค่ะ คันนี้เป็นสามเพลาสวยๆเลยเนาะ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นอู่สามิตร สามิตรของเราเนี่ยเป็นสองเพลานะคะ อันนี้อยู่ที่ปี สี่เก้าจ้า คุณลูกค้าราคาเบาๆเลยคันนี้ หางก้างสีขาวๆเลยนะจ๊ะ <laughs> สีขาวของเราเนี่ยเป็นอู่สามมิตรจ้า ปี ห้าสอง ราคาถูกมากคันนี้
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้นะคะ แอมจะมาแนะนำหางพื้นเรียบค่ะ ฝั่งนี้จะมีหางก้างด้วยนะคะ ไปดูที่คันแรกค่ะ หางพื้นเรียบคันนี้นะคะ เป็นอู่พนัสค่ะ ปี หกสาม สองเพลาค่ะคันนี้ แล้วคันนี้มีบังเกอร์นี่นะคะ ก็คือขายไปแล้วจ้า มาไวไปไวนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นอู่สามิตร สามิตรของเราเนี่ยเป็นสองเพลานะคะ อันนี้อยู่ที่ปี สี่เก้าจ้า คุณลูกค้าราคาเบาๆเลยคันนี้ ไปดูสีเขียวกันต่อจ้า สีเขียวนะคะ เป็นหางพื้นเรียบค่ะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นสามเพลานะคะ ปี ห้าสาม ค่ะ สวยๆเลย ไปต่อกันที่สีเหลืองนะจ๊ะ สีเหลืองเป็นอู่ อาร์ ซี เค ค่ะ คุณลูกค้า อันนี้อยู่ที่ปี ห้าหก ค่ะ คันนี้เป็นสามเพลาสวยๆเลยเนาะ ไปต่อกันที่ด้านต่อไป ด้านต่อไปนะคะ จะเป็นคันสีชมพูคันนี้ แต่ว่ามาไวไปไวอีกแล้ว ขายแล้วค่ะ คุณลูกค้าคันนี้ เสียดายเนาะ ไปต่อที่สีฟ้าคันนี้นะคะ หางพื้นเรียบคันนี้เป็นของอู่ อาร์ ซี เค ค่ะ เป็นสามเพลานะคะ คุณลูกค้า ปี ห้าห้า ค่ะ ราคาเบาๆกันเลย สนใจทักแชทนะจ๊ะ คันนี้อู่พนัสจ้า ขายดิบขายดีนะ อู่พนัสอะมาไวไปไวเสียดายเนาะ ไปต่อค่ะ คันนี้เลยจ้ะ เป็นอู่ ซี ไอ เอ็ม ซี นะคะ อันนี้ปี ห้าห้า ค่ะ ห้าห้า นี่เป็นสามเพลานะ สีเหลืองสวยๆเหมือนกัน ไปต่อจ้า คันนี้เป็นอู่ทั่วไปนะคะ เป็นสามเพลาเหมือนกันค่ะ ปี ห้าสาม ราคาเบาๆ เนาะ และคันสุดท้ายของเรา หางก้างสีขาวขาวเลยนะจ๊ะ <laughs> สีขาวของเราเนี่ย เป็นอู่สามมิตรจ้า ปี ห้าสอง ราคาถูกมากคันนี้ ถ้าคุณลูกค้าตาดีนะ ได้ไปเลย นี่เรามาแนะนำกันนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าทักแชทมาได้นะจ๊ะ ที่เพจ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองของเรานะคะ แล้วก็โทรมาที่ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสาม นะคะ วันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์